เรื่องของการถ่ายยากเนี่ยกินผักผลไม้ถ้ากินไม่ถูกต้องมันก็ถ่ายยากนะคะ กินผักสดผักดิบที่มันแข็งแข็งเหนียวเหนียวอะค่ะ มันจะเป็นเส้นใยที่ถ้าเราเราเคี้ยวไม่ละเอียดพอค่ะ มันก็ย่อยยาก ดังนั้นถ้าใครจะกินพวกผักสดขอขอใบอ่อนๆนิดนึง พวกผักสลัดหรือผักกาดแก้วอย่างเงี้ยค่ะ กินได้ แต่ถ้าให้ดีก็ให้ต้มหรือว่านึ่งนะคะ เพื่อให้แบบกระเพาะมันทำงานได้น้อยอะค่ะ กินผลไม้ควรกินตอนท้องว่างนะคะ ถ้าเราไปกินหลังอาหารปุ๊บอะกินอาหารเท่านี้ใช่ไหม แล้วก็ผลไม้มันขึ้นไปเท่านี้ แล้วกินน้ำเท่านี้ แสดงว่าน้ำย่อยมันจะเสียไป น้ำย่อยมันจะเจือจางนะคะ แผนปัจจุบันเขาเรียกว่าโซเดียมมันต่ำนะคะ แผนไทยเขาเรียกว่าไฟย่อยมันเสีย ผักทุกอย่างให้กินก่อนอาหาร ผลไม้ทุกอย่างกินท้องว่าง อย่าเอาไปกินหลังอาหาร ห้ามกินน้ำเย็นหลังอาหาร ห้ามกินชานมชาเขียวหลังอาหาร ท้องจะอืดอาหารไม่ย่อย และทุกคนอ่ะส่วนใหญ่กินน้ำเย็นหลังอาหาร ไฟย่อยเสียนะคะ